สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุหลวงสัจจะนะคะ มาจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารนะคะ เป็นคุณครูสอนที่โรงเรียนนี้นะคะ แล้วก็ได้ตัดสินใจมา อบรมนะคะใน ชุดวิชาวิทยาการคำนวณนะคะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ วิทยาเขตหนองคาย เอ่อเหตุผลที่ตัดสินใจมาเรียนชุดวิชานี้นะคะ ก็คือเริ่มต้นเลยก็คือสนใจนะคะ สนใจเรื่องการลงทุนนะคะ ลงทุนในอะไรในตลาดหุ้นแล้วก็ Bitkub บิตคอยอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็คือมีความสนใจในในเรื่องนี้อยู่นะคะ แล้วก็ได้เรียนมาแล้วสองสัปดาห์นะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือคิดว่ามันเป็นวิชาที่เราไม่มีความรู้ในในในเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นครูสอนชีววิทยานะคะ ก็เลยลองมาเรียนดูนะคะ เผื่อได้เอาไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสถ้ามหาวิทยาลัยจัดโครงการนี้อีกนะคะ ก็อาจจะย้ายไปเรียนชุดวิชาอื่น เพราะว่าก็อยากได้ความรู้ของ ของสาขาอื่นด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมนายณัฐพลหงทองนะครับเป็นนักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์มาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนสมเด็จประชานุเคราะห์ครับสำหรับที่ได้มาที่นี่นะครับเกิดจากความสนใจนะครับที่ได้มาศึกษาแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่มานะครับก็ได้รับความรู้ที่ท่านวิทยากรแล้วก็ท่านคุณครูนะครับได้ได้ถ่ายทอดให้แล้วก็นำไปใช้ในโรงเรียนนะครับจนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ว่าจะเป็นต่อตนเองแล้วก็ต่อตัวผู้เรียนที่ได้เรียนกับเราด้วยนะครับเรามีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงทั้งในโรงเรียนแล้วก็สามารถที่จะเอาไปประกอบนะครับทำเป็นสื่อนวัตกรรมนะครับที่ทำให้ทั้งตัวเองนี้ก็ได้รับเป็นคำชื่นชมนะครับแล้วก็ตัวเด็กนะครับที่ที่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือเด็กของเรานะครับเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็เจตคติที่ดียิ่งขึ้นในรายวิชาที่เราสอนนะครับเพราะว่าการที่เรามาเรียนที่นี่นะครับเราได้ทั้งเทคนิคและก็สื่อนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับทั้งวิชาวิทยาการคำนวณคณิตศาสตร์และก็วิชาอื่นๆนะครับสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆทั้งในในโรงเรียนเลยนะครับซึ่ง เราก็ได้นำไปขยายผลต่อในโรงเรียนด้วยนะครับทำให้ โรงเรียนของเราตอนนี้นะครับสามารถที่จะนำหยิบใครจะมาหยิบสื่อนวัตกรรมชิ้นนี้หรือว่าชิ้นนี้ไปใช้ก็ได้หมดเลยนะครับซึ่งนวัตกรรมนั้นก็ล้วนเกิดจากการที่เรามาเรียนในโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นี่แหละนะครับเป็นนับว่าเป็นโครงการที่มาแล้วคุ้มค่านะครับแล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีทั้งตนเองแล้วก็ผู้เรียนครับผมขอบคุณครับ
ครับผมบัญชาวงพาครับมาจากโรงเรียนร่วมมิตรวิทยา ความแตกต่างของหลักสูตร วิทยาการคำนวณนะครับจากการที่ไปอบรมมาหลายๆหลักสูตรนะครับหลักสูตรที่เราอบรมที่นี่นะครับมีความหลากหลายทางด้านเนื้อหาในรายวิชานะครับสามารถนำไปประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอนนะครับได้หลากหลายวิชาเหมือนกันนะครับเช่นวิชาวิทยาการคำนวณเองนะครับ วิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆนะครับทำให้เด็กนะครับที่เรียนนะครับเนื้อหาจากที่เราอบรมไปเนี่ยนะครับสามารถมองเห็นภาพนะครับนำไปประยุกต์ ใช้ในการเรียนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่ดีมากนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับทางคณะสหวิทยาการนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแล้วก็ อวนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆนะครับถ้ามีหลักสูตรดีๆในครั้งถัดไปก็จะมาร่วมกิจกรรมอีกในครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายจกิจแก้ววิเศษนะครับเป็นครูเอกชนครับอยู่ที่หนองคายครับ สำหรับโมดูลที่สนใจเข้าศึกษาครับก็คือเป็นวิทยาการคำนวณนะครับซึ่ง เป็นหลักสูตรใหม่นะครับที่ มีความน่าสนใจมากนะครับส่วนปัญหาและอุปสรรคหลังจากที่ได้เข้ามาศึกษาครับก็จะพบว่า ด้านปัญหานะครับก็จะเป็นด้านของการนำไปใช้ครับก็คือครูครับก็ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างแล้วก็ เกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆในโปรแกรมนะครับแล้วก็ การนำไปใช้ก็คือเราต้องเข้าใจ ผู้เรียนด้วยนะครับก็คือความเหมาะสมระหว่าง ผู้เรียนความเหมาะสมของสื่อ เนื้อหาแล้วก็ ความเหมาะสมช่วงอายุวัยนะครับแล้วก็ ส่วนอุปสรรคด้านผู้เรียนก็คือผู้เรียนจะขาด เกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆนะครับซึ่งบางครั้งนะครับผู้เรียนยังมียังไม่มีทรัพย์คุณทรัพย์นะครับก็คือ ยังไม่มี มือถือนะครับในการเข้าไปใช้ สื่อต่างๆครับเพราะนั้น การจัดครูก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับผมขอขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ คณะสหวิทยาการนะครับที่ได้จัดการอบรมดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อยุทธพงศ์มนัสธิพารมนะครับ เป็นครูคณิตศาสตร์ สอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ที่ผมทราบนะครับ อบรมโครงการนี้นะครับ จากเพื่อนครูด้วยกันแนะนำมานะครับ โครงการนี้เท่าที่ผมได้อบรมมานะครับ มีประโยชน์มาก ทำให้เราเข้าใจวิชาเกี่ยวกับวิทยาการคำนวณนะครับ เข้าใจเนื้อหา เข้าใจวิธีการ และเข้าใจการนำไปใช้นะครับ ผมคิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ ครั้งหน้าก็อยากให้มีโครงการแบบนี้อีกนะครับ และก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ ผมก็อยากให้สอนในลักษณะเฉพาะเจาะจงลงไปอีกนะครับ อย่างเช่นการใช้โปรแกรมต่างๆ ในวิชาวิทยาการคำนวณนี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ